ยาหม่องตราเสือและยาหม่องตราเสือ เอส อาร์ ยาหม่องชนิดขี้ผึ้งพ่อเมื่อยแม่ปวดลูกถูกแมลงกัดต่อย ยาหม่องตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จะลงจอวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคมนี้แล้ว ละครพรหมลิขิตทำให้วงการบันเทิงคึกคักหนักมาก ไม่ใช่แค่แฟนละครที่รอไม่ไหว เหล่าคนบันเทิงเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เรียกว่าประกาศตัวขอเป็น เอฟ ซี รอดูตั้งแต่นาทีแรกของการเปิดตัวกันเต็มที่เลยค่ะ ละครที่รอคอยจริงๆค่ะ ล่าสุดพระนางนิวเจนจากซีรีส์ดวงใจเทวพรหมประกาศตัวเป็น เอฟ ซี รอติดตามละครพรหมลิขิตทั้งเก้านพเก้ามิ้นท์รัตวียดานรินยา และไมกี้ไมค์ปณิธาน ที่เคยเกาะติดความรักของพี่หมื่นกับแม่การะเกดและอยากอัปเดตภาคต่อความรักรุ่นพ่อแม่ เรื่องราวของพี่ฤทธิ์และแม่พุทธาและรอเชียร์พี่ๆเพื่อนๆที่ร่วมแสดงบทสำคัญในประวัติศาสตร์กันแทบจะทางช่องสามเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็รอดูทั้งเรื่องราว รอดูการแสดง จริงๆ ชอบการแสดงของพี่เบลแล้วก็พี่โป๊ปอยู่แล้วค่ะ ก็รอดูเลยค่ะ
อันดับแรกเลยนะฮะน้องพีพีฮะนางเอกผมแล้วก็พี่โป๊ปพี่เบลมาดูว่าภาคนี้เราจะเห็นอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะหรืออะไรพวกนี้ต่างๆที่ในภาคแรกเราอาจจะมีเห็นมาบ้างแล้วต่างยุคต่างสมัยอะไรยังไงภาคนี้ขอฝากไว้ด้วยนะฮะ
อยากดูพี่โป๊ปพี่เบลเพราะว่าหนูชอบเคมีของพี่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันมาก
เอาจริงผมตื่นเต้นมากที่ได้ดูพรหมลิขิตเพราะว่าผมเป็นแฟนบุพเพสันนิวาสรอชมไปพร้อมๆกับคนดูเลยครับ สิบแปด ตุลาคมนี้ผมก็ขอเชิญชวนแฟนๆมาดูละครเรื่องพรหมลิขิตกันนะครับ
ระดับพระเอกเด่นคุณรับรองว่าไม่ได้มีแค่ลุคควบม้าเท่ๆ แต่ต้องมีความตื่นเต้นอีกเพียบ เพื่อตอกย้ำความเป็นพระเอกนักบูที่เจ้าตัวปลื้มมาก งานนี้นางเอกน้ำหวานภูริตาผู้อยู่ในเหตุการณ์ระทึกทุกครั้ง ขอฟ้องเอ้ยขอมาว่าเด่นคุณทำเสียวให้ทีมงานตื่นตัวตลอด โดยเฉพาะซีนขับรถกระบะและขี่มอเตอร์ไซค์ที่บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ในเจ้าสาวบ้านไร่ค่ะ
เด่นนะเขาอยู่บนรถกระบะใช่ปะคะ แล้วหวานนะอยู่นอกรถกระบะ ลืมใส่เบรกมือ
แล้วรถแล้วแล้วผมลงรถแล้วรถมันไหลสไตล์ผมอะครับผมจะแบบเป็นคนที่แบบไม่ไม่แบบเออเนี่ยผมอ้าวอ้าวรถไหลเนี่ยทุกคนแบบ
หน้าคือออกเลยอย่างเงี้ยแล้วก็คือกล้องแล้วคือเราก็แข็งแล้วเราทำอะไรไม่ได้
มอไซค์เนี่ยก็คือขี่โหดเลยครับเป็นแบบขับมาตรงๆเร็วๆแล้วก็ปาดล้อแล้วก็ยิงปืนเลยครับปาดบุ้มเลย
หวานจัดไม่สนคู่ใครหมอขุนเขาและเจนจิราคู่พระนางณเดชน์คิมเบอร์รี่ที่ได้รับออเดอร์จากผู้จัดพี่อ้อมพิยดาให้คืนกำไรแฟนๆด้วยการพาเที่ยวแบบสวีทรอบกรุงโชว์ความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวเช้าจรดเย็นเป็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่ปล่อยเคมีหวานฉ่ำที่สุดในเรื่องห้ามพลาดสืบลับหมอระบาดค่ะ
ตั้งแต่เช้าคือนั่งตุ๊กๆเที่ยวรอบเมืองแล้วตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาทอง
เราแอบอธิษฐานก่อนขึ้นใช่ไหม
อธิษฐานตลอดเวเลยค่ะ
ระหว่างระหว่างเดิน
รอดขึ้นมาคนจะได้
ก็ขอให้ไม่เป็นลมก่อนเขินอายแย่เลย ฝากละครฉากนี้ด้วยค่ะจะเป็นฉากไหนในเรื่องไปชมกันนะคะ
สืบลับหมอระบาด
เคมีคู่รักณเดชน์คิมเบอร์รี่หวานไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ ห้ามพลาดละครสืบลับหมอระบาดเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ห้ามพลาดเช่นกันค่ะ กับช่วงเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เราไปขยี้กันค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เป็นนางร้ายในละครเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นคนลงมือกับนางเอกฝ่ายเดียวนะคะ ดูอย่างสาวแคร์ฉัตรริกาในละครเจ้าสาวบ้านไร่ เรื่องนี้ไปขยี้มาบอกเลยว่าอ่วมค่ะ เพราะไปเจอนางเอกที่ ตบมา ตบกลับค่ะ
จริงๆความสนุกอ่ะมันอยู่ตรงที่ว่าตัวนางเอกเขาก็สู้เราเหมือนกัน <laughs> คือเขาก็ไม่ได้แบบยอมให้เราแบบรังแกเป็นแบบดาวพระศุกร์อะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้อ่าร้องไห้ฟ้องอะไรคือเขาเป็นคนสู้คนด้วยความที่แบบตัวน้ำหวานเองอ่ะหรือว่าตัวพิมพ์อ่ะก็จะมีความแบบแก่นเซียวอยู่แล้วด้วยความที่แบบเป็นเด็กเป็นเด็กแบบเลี้ยงแกะอยู่ไร่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบบ้านก็มีฐานะเหมือนแบบต่อสู้ในชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบไม่ยอมให้ใครมารังแกเขาง่ายๆฝ่ายเดียวเขาก็เอาคืนเราแบบเจ็บแสบเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบตบตีกันบ้างแบบคือ เป็นที่มาของคำว่าตบมาตบกลับไม่โกง <laughs> เราตบมามันก็สู้เรากลับมันก็ตบกลับถีบด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบโดนกลับบ้างด้วยอะไรเงี้ยด่าเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมแสบแสบเหมือนกัน
ปากเก่งนะแก นี่แกกล้าตบฉันเหรอ เออ มีมือมีเท้าเหมือนกัน ตบมาตบกลับไม่โกงเว้ย ได้
คือไอการเลอขี้ม้าของแกนี่ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะ คือแบบทั้งพลาดเองด้วยนางเอกแกล้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ เขาก็ทำเขาก็ทำเราแบบเอาคืนเราแบบเจ็บแสบเหมือนกันอะไรเงี้ย
เชื่อหรือยังคะว่าอ่วม โดนตบกลับยังไม่พอ แถมขี้ม้าอีกรัวๆ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ตอนนี้มาติดตามบทสรุปแบบให้ข้อคิดและการแสดงครั้งแรกของสาวนิชาณัฐนิชา ในละครทองเนื้อเก้าตอนจบกันเลยค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Amass Me สวัสดีค่ะ